สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีแก้ไข แอป ไม่สามารถเข้าใช้งานได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมจะยกตัวอย่าง แอป Messenger นะครับ ครับ เข้าแล้วเด้งออก เข้าแล้วเด้งออกนะครับ ครับ วิธี แก้ไข ครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ เราลองอัปเดต แอปนั้นที่ มีปัญหานะครับ อย่าง ในตัวอย่างนี้คือแอป Messenger นะครับ ครับ เข้าไปที่ App Store นะครับ แล้วก็พิมพ์ค้นหาคำว่า Messenger นะครับ แล้วเราก็กดอัปเดต นะครับ ครับ เลือกอัปเดตนะครับ กดอัปเดตนะครับ ตรง รอ เครื่องอัปเดตนะครับ ครับ อัปเดตเรียบร้อยแล้วลองเช็คดูนะครับ แต่ถ้ายังไม่หายนะครับ ก็ วิธีที่2นะครับ ก็ไปที่ ลองอัปเดต iOS อยู่นะครับ ไปที่การตั้งค่านะครับ ทั่วไปแล้วก็ เลือกอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ โอเค ส่วนของผมมันเป็นเวอร์ชันปัจจุบันแล้ว นะครับ ถ้าเราอัปเดต แล้วยังไม่หายนะครับ มาวิธีที่3นะครับ แล้วก็ยังเด้งอยู่นะครับ มาวิธีที่3ก็เข้าไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ ครับ แล้วก็ ทั่วไปนะครับ พื้นที่จัดเก็บ iPhone นะครับ แล้วก็เลื่อนหารอสักครู่ครับ เลื่อนหา แอป Messenger นะครับ หรือของแอปที่มีปัญหานะครับ อันนี้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็ เลือก เอาแอปที่ไม่ได้ใช้งานออกนะครับ ตัวสีน้ำเงินนี้นะครับ แล้วก็คลิกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ คลิกอีกครั้งนะครับ เอาแอปที่ไม่ได้ใช้งานออกนะครับ เครื่องก็จะหมุนหมุนหมุนนะครับ ทีนี้เราก็ กดติดตั้งแอปอีกครั้งนะครับ กดติดตั้งแอปอีกครั้งนะครับ เครื่องก็จะหมุนๆหรือว่าเราออกไปดูหน้าจอเลยก็ได้นะครับ เราจะสังเกตได้ว่า แอปพลิเคชันแอปMessenger ของเรากำลังติดตั้ง โอเค ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ลองคลิกใช้งานดู โอเค เข้าใช้งานได้เรียบร้อยนะครับผม เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไข แอปอื่นๆนะครับ ที่ เจอปัญหานะครับ ก็ทำ ตามขั้นตอน ที่ผมแนะนำมาข้างต้นนะครับ